นี่ วันนี้ช่างกุ้งพามาดูลูกค้าส่งเครื่องมาจัดสภาพนะ พร้อมฟิตอะไหล่แล้วก็ไล่แทมโอ้เครื่องเวฟร้อยนี่ตัวนี้เป็นเครื่องเวฟร้อยครับผม เครื่องเวฟร้อยที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าพร้อมประกอบเครื่องให้ลูกค้านะครับผม
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างนี่ วันนี้ช่างกุ้งพามาดูลูกค้าส่งเครื่องมาจัดสภาพนะพร้อมฟิตอะไหล่แล้วก็ไล่น็อตอ่าส่งมาจากไหน กระบี่ครับผมนี่กระบี่ลูกค้าจากภาคใต้นะนี่แพ็คมาอย่างดีเลยแพ็คมาอย่างดีเลยว่าเออมัน ส่งทางแฟลตขนส่งนะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยว่าลูกค้าส่งอะไรมาแล้วจะให้ผมทำอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันกับลูกค้าอีกทีนึงแต่เบื้องต้นคร่าวๆลูกค้าแจ้งมาแล้วว่าเออ ยิงทรายทำสีอ่าโอเคลุยเลยเดี๋ยวแกะมาดูก่อนหามีดคัตเตอร์แป๊บนึง แกะมาเลยนะครับผมนี่ส่งมาทางแฟลตก็ได้นะครับผม แกะมา ส่งมาทำได้นะครับผมแบบนี้ส่งมาทำได้เลยนะครับรับ ทำตามงบของลูกค้าเดี๋ยวแกะมาดูก่อนแล้วผมจะโทรหาลูกค้านะว่า เอ่อทำอะไรบ้าง เพราะบางทีมันหลายเครื่องครับผมนี่อู้ห่อมาอย่างดีเลยนะมาดูดิ เนี่ยโอ้ ห่อมาดีครับห่อมาดี อย่าอย่าเจองูแล้วกันนะอย่าเจองูเหมือนในในกำลังเป็นข่าวโอ้มีน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย Honda นะ อ่าเป็นน้ำมันเครื่อง Honda หัวฉีด โอ้ โอ้ ห่อมาอย่างดีนะนี่ห่อมาแบบนี้เลยมาเดี๋ยวมาแกะกันว่ามันมีอะไรขออย่างเดียวอย่าเจองูจงอางเหมือนในคลิปนะโอ้ไม่เอานะน้องๆส่งงูทางขนส่งเนี่ยตกใจเลยนี่ผมก็กลัวเหมือนกันนะมาจากภาคใต้ด้วยอ่ะยกเครื่องมาดูเลยปึ๊บ อู้ย แก่แล้วก็ยกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หนัก ปวดกระดูกกระเดี่ยงหมด อายุหลายแล้ว ก็มาแกะเลยไม่รอช้าส่งมาทำสียิงทรายน้ำก็วันเดียวเสร็จครับมาเช้าเย็นเสร็จ อ่าสำหรับที่ลูกค้าถามมาในในช่องทางเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะอ่าก็ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยว่าประมาณหนึ่งวันอ่าขอเวลาหน่อยถ้างานไม่เยอะนะ ถ้างานเยอะก็ต้องตามคิวนะครับผม แกะเลยแกะเลย โอ้ห่อมาดีมากนะ ลูกค้าจากกระบี่ภาคใต้นะครับผม แทมโอ้เครื่องเวฟร้อยนี่ตัวนี้เป็นเครื่องเวฟร้อยครับผม อ่าเครื่องเวฟร้อยแต่ใส่น้ำมันเครื่องหัวฉีดมาให้ผมนะ จริงๆแล้วตัวนี้ ฝาสีน้ำเงินเนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับเหมาะสำหรับรถเครื่องหัวเครื่องยนต์หัวฉีดถามว่าคาบูเติมได้ไหมเติมได้แต่ ไม่ถูกต้องครับถ้าเป็นคาบูก็ต้องแนะนำเป็นฝาแดง Honda แดงอ่านี่เขาเรียก Honda น้ำเงินหัวฉีดหัวฉีดนั่นเองอู้ อืมอ่ะ อึ๊บโอ้ยแกะออกมาแบบนี้เอ้ยมันมีน็อตเลสมาแล้วนี่เออดีเลยถ้ามีน็อตเลสแบบนี้ก็จะประหยัดงบเพราะว่าเวฟร้อยโอ้โหน็อตยาวมาก น็อตน็อตยาวมากเนี่ยพวกเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นน็อตยาว โอเคเดี๋ยวโทรไปคุยกันกับลูกค้าก่อนว่าทำอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมาลื้อให้ดูทำคลิปให้ดู หลังจากที่เราแกะ มาเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะต้องโทรถามลูกค้าก่อนว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวโทรหาลูกค้าเลยแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าจะติดไหม ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เบอร์อะไรนอ ลืมไปว่าเพจโทรไม่ได้ ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้า หนึ่ง สองเก้าสามหนึ่ง เปิดลำโพง
ยอดเงินของคุณหมดแล้ว คุณกำลังใช้บริการได้อีกนะ อีกได้สูงสุด ยี่สิบบาทค่ะ
โลครับ โลครับครับพี่
ครับกี่บาทอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับกี่บาทครับ
ครับพี่โทรจากร้านซ่อมมอไซค์นะครับ
อ๋ออ๋อครับ
ครับเครื่องเครื่องถึงแล้วนี่ส่งมาทำอะไรบ้างครับพี่
อืมส่งมายิงทรายแล้วก็ทำสีครับ
ยิงทรายกับทำสีแล้วก็น็อตใช้น็อตเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้นี้ก็คือลูกค้าจะเอาไปประกอบเครื่องเองหรือว่าให้ผมประกอบให้หรือยังไงครับผม
ถ้าถ้าประกอบให้กี่บาทครับ
ก็ยิงทราย หนึ่งพัน ทำสีดำ หนึ่งพัน ก็เป็น สองพัน ใช่ไหมครับแล้วยังไม่รวมส่ง เอ่อก็คืออยู่สอง
ค่าค่าส่งประมาณกี่บาทได้ครับ
ค่าส่งก็ประมาณสามร้อยครับพร้อมลูกค้าส่งมาหาผมสองร้อยสามสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ตีไปเลยก็สามร้อยก็เป็น สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย นี่ยังไม่รวมประกอบถ้าประกอบ แต่ตังค์หมดหรือเปล่า แป๊บหนึ่งของลูกค้าแบตหมดหรือของเราตังค์หมด อ้าวเงินหมดเสย เดี๋ยวทักเพจหาดีกว่า อ่าลูกค้าโทรมาแล้ว ครับ
ครับ
ครับก็ถ้าถ้าประกอบด้วยก็จะมีประเก็นชุดใหญ่หนึ่งชุด น้ำมันล้างหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ซีลชุดใหญ่หนึ่งชุดครับผมแล้วก็มีค่าแรงก็คือจะให้ประกอบให้เลยไหมหรือยังไง
ทั้งหมดกี่บาท ค่าประกอบนี่กี่บาทครับ
ประมาณประมาณกี่บาทเพราะว่านี่มัน สองพันสามร้อย แล้วก็ประเก็นน้ำมันล้างซีลค่าแรงก็ตีไปเลยประมาณพันหนึ่งอ่ะ
ครับเป็นเป็นเศษประมาณกี่บาทได้ครับ
เบ็ดเสร็จก็ประมาณ สามพันสามร้อย บาทครับพร้อมประกอบอันนี้ใช้น็อตเดิมนะ
ใช่ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ
ประมาณสามสามพันสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณนี้นะก็คืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนิดนิดหน่อยเพราะว่าผมคิดค่ายิงทรายน้ำอ่ะ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ทำสี หนึ่งพัน บาทแล้วก็ส่งสามร้อยแล้วก็ค่าผ่าประกอบ พร้อมขับอ่ะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน แต่อันนี้ทางนี้ทางนั้นต้องรื้อมาดูก่อนว่ารื้อออกมาแล้วปุ๊บ อ่าพวกยางกดยางกิ้งยางดันอะไรมันสึกบ้างไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่ากันตามหน้างานครับเพราะ เราเผื่อไปก็ประมาณพันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมก็ไม่เกินห้าร้อยเลทไม่เกินห้าร้อยครับประมาณนี้ครับผม
อ๋อครับตอนแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันห้าครับแต่ว่า วันที่สามสิบผมได้ตังค์เพิ่มครับ
อ๋อก็
ถ้าพี่
ก็งั้นก็ให้ผมประกอบเลยไหมล่ะก็ผมจะได้จัดการให้ก็เสร็จแล้วก็ ลูกค้าโอนมาตอนไหนผมก็ส่งให้วันนั้นแหละ
ครับ ให้รวมรวมรวมประกอบด้วย แต่ผมโอนเงินให้วันที่สามสิบได้ไหมครับค่อยค่อยส่งมาที่วันที่สาม
ได้ ได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
โอเคครับครับผมจะได้ผ่าเครื่องให้
ครับ ครับครับครับ
โอเคครับครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูหน้าหน้าใน Facebook นะครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเคอ่าจัดไปครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ มาลูกค้าอนุมัติแล้วสรุปแล้วคันนี้ส่งมาจากกระบี่ทำอะไรบ้างยิงทรายน้ำทั้งเครื่องเลย อ่าแล้วก็ทำสีดำ powder coat แล้วก็ผ่าล้างเปลี่ยนประเก็นซีล พร้อมประกอบพร้อมขี่นะอ่าโอเคลุยเลยแล้วกันเพราะว่า ส่งมาแบบนี้จากกระบี่แล้วก็ ทำเลยเพราะว่างานผมก็ตามคิวแต่ผมผ่าไว้ก่อนดีกว่า เบื้องต้นเลยรื้อชุดหัวไปก่อนครับผม รื้อทุกชิ้น รื้อทุกชิ้น น่าจะยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคันนี้ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายครับ ไม่ใช่ปัญหา รื้อเลย รื้อชุดหัวออกก่อนแล้วก็ค่อยผ่าโซ่เป็นไงโอ้โซ่หย่อนนิดนึง อ่าเราก็ต้องเช็คด้วยเวลาเราผ่ามาดูเราก็จะได้ดูว่าเออก่อนรื้อเป็นยังไงเพราะว่า เราจะได้บอกลูกค้าถูกเพราะว่า ส่งมาแต่เครื่องเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้ไงว่า ขับเป็นยังไงบ้างดังอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่ะรื้อออกก่อน มาพามาดูนะครับหลังจากที่เราทำการยิงทรายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำสีดำหยอดแดงพาวเดอร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมแล้วก็จะประกอบให้ลูกค้าเลยเครื่องตัวนี้ก็อย่างที่ พูดก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นเครื่องของลูกค้าจากจังหวัดภาคใต้ ก็เดี๋ยวผมใส่ข้อเหวี่ยงลงไปก่อนเลยลำดับแรกลูกปืนตอนตอนที่เรายิงลูกไอ้ยิงทรายใช่ไหมทรายน้ำเราก็แกะลูกปืนออกนะแต่ตัวนี้ก็คือเราจะใส่ข้อเหวี่ยงไปก่อน วิธีการใส่ข้อเหวี่ยงของของผมนะครับผมใช้แก๊สกระป๋องนะเอาเบนซินออกไปไกลๆก่อน อ่าก็คือใช้แก๊สกระป๋องนะลนลนบ่านะครับผม ลงบ่าลนบ่าลูกปืนให้ร้อนแล้วก็ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ ลนร้อนๆนะครับแล้วก็ยัดข้อเหวี่ยงลงไปเลยมันจะง่ายนะครับผมเข้าง่ายแน่นอน อ่าโอเคครับผมเครื่องเวฟร้อยที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าพร้อมประกอบเครื่องให้ลูกค้านะครับผมเบื้องต้นเลยมีอะไรบ้างก็จะเป็นยิงทรายแก้วนะครับผมทั้งเครื่องเลยแล้วก็
สายแก้วอะไรล่ะ
เออไม่ใช่สายแก้วเป็นสายน้ำพูดผิดอ่าแล้วก็จะเป็นสีดำยอแดงพาวเดอร์โค้ดนะครับผม แล้วก็น็อตลูกค้าน็อตแข้งเครื่องลูกค้ามีมาแล้วแล้วก็ผมเพิ่มน็อตอุดน้ำมันเครื่องให้แล้วก็น็อตตั้งคลัตช์ให้แล้วก็ผมเพิ่มเติมฝาครอบคลัตช์ตัวเล็กพร้อมน็อต อ่าให้ลูกค้าไปจะได้สวยๆส่วนฝั่งนี้มาดูอ่าฝั่งนี้ผมก็เป็นน็อตอุดจานไฟผมเพิ่มให้นะครับผมส่วนน็อตแข้งลูกค้าก็มีมาเหมือนเดิมก็เดี๋ยวส่งกลับให้วันนี้เลยครับผม ก็เห็นไหมสวยๆประกอบเครื่องให้เรียบร้อยแต่ เอาน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าไปเติมแล้วก็ค่อยสตาร์ทเครื่อง run-in ก็ทุกครั้งที่ส่งเครื่องให้ลูกค้าก็จะให้ลูกค้าโทรหาผมก่อน ก็จะประมาณนี้อ่านี่สวยนะครับผม สีทนความร้อนนะเป็น powder coat นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สนใจก็ส่งมาทำได้เลยนะครับผมทักทักเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์ได้เลยทักเพจร้านแสงสว่างแสงสว่างมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ค่าทำก็คุยกันหลังไมค์หรือว่า TikTok กุ้งแสงสว่างหรือว่าคอมเมนต์ใต้ YouTube กุ้งแสงสว่างเลยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบพบกันคลิปต่อไปอีกเช่นเคยสวัสดีครับ นี่สวยสวย